สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้พามาดูคลิปเกม ROV นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยติดเยอะนะก็ วันนี้พาไปดูคลิป พาสามารถของ ฮีโร่ตัวใหม่นะกับน้องโจรสลัดนะครับผมนะเป็นต้นโจรสลัด นี่หนวดปลาหมึกนะเป็นเดอะคาเคลมนะก็ กัปตันแจ็คก็ไปเดิมเนี่ยฮะกัปตันแจ็ค นี่เดี๋ยวผมนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้เรามาพบกับ
เสียง GM นี่เสียง GM นะครับ
อาตาฮีโร่ประเภทแทง
GM เขาพากไง หุย
สกิลติดตัว
ขว
Child of the Sea
สายออกไปเสีย
จดจำความเสียหายที่รับไว้ 7 วินาที และในช่วงเวลาดังกล่าว หากอาต้าโจมตีจะได้รับ HP คืน 50%ต่อการสร้างความเสียหายแก่ฮีโร่
ป้าบเขาให้ เฮ้ย มันขึ้นจริงนะ
และ 25% ต่อทีม
ใครไปเล่นเนี้ยผมว่าต้องแบบ
เลือดที่จดจำไว้จะค่อยๆลดลงหากพ้นช่วงเวลา
มึงยินนะคือตูฟันเอาแทน
7 วินาที นอกจากนี้การโจมตีปกติของอาต้าจะเพิ่มความเสียหายตาม Max HP ของเป้าหมาย สกิล Wave Walking เมื่อใช้สกิลจะกระโดดไปยังทิศที่เลือก 2 ครั้ง
SP เหรอ ว้าว
โดยสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางคันได้ สร้างความเสียหายทางกายภาพทั้งสองครั้ง
อันนี้คนสลัดใช่ไหมเนี่ยตัวสลัดน่ะเออ
โดยครั้งที่ 2 จะทำให้ติด stun
มาตลอดตีมกับกัปตันแจ็คเนี่ย
ระหว่างกระโดดอาต้าจะไม่ติดสถานะผิดปกติ
นี่มันกัปตันแจ็ควัยหนุ่มเด็กเหรอ
ซึ่งจะเห็นผลดีมากหากกดใช้ในจังหวะเดียวกับที่ศัตรูจ่ายสกิล CC
เออจะตัวมา
โดดให้ดีระวังศัตรูตีนะครับ
ป้าบเขาให้ปึ้ม
สกิล Sea Anchor
ตลอดให้ดีๆผมนะมันนะครูตีไม่เดียว
เมื่อใช้สกิลจะเหวี่ยงสมอไปยังทิศที่เลือก สร้างความเสียหายทางกายภาพ
อ๋อเป็นเจ้าของ
และทำให้ศัตรูติด slow
เบียงมาเหมือน
พร้อมทั้งดึงศัตรูเข้ามาเล็กน้อย
แจ็คเลยเนาะ
หากใช้สกิลใส่สิ่งกีดขวางจะพุ่งเข้าหาสิ่งกีดขวาง
เออเหมือนไอตัวที่มันดึงออกมาเนี่ย อุ้ย
พร้อมทั้งทำให้ศัตรูที่อยู่ในทิศทางโดนดันและติด stun
ไอที่ว่าที่มันเป็นแจ็คอ่ะมันดึงออกมาเป็นแจ็คนะไม่ใช่แจ็คแจ็คไฟเดอร์นะแจ็คไออาร์วีนี่นะเขาใช้ของ ใช้แขนเขาดึงอ่ะเออนั่นแหละนะ
การใช้สกิลนี้สามารถเล็งที่สิ่งกีดขวางหรือกำแพงเพื่อลดระยะในทิศที่กำลังจะไปได้ด้วย
เหมือนกันเลย ว้าว
เหวี่ยงสมอโหดเสมอ
อย่างรวดเร็ว ถ้าผมมีตัวนี้แล้วผมมองไปเล่นเลยอ่ะ
Ultimate Skill Ghost Ship เมื่อใช้สกิลจะเรียกซากเรือขึ้นมากีดขวาง
โว้ มีหนวดเดือคาเครื่องด้วยแล้วก็เรือโจรสลัดเก่าๆเน่าๆเหม็นๆ
สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่โดน อาตาจะไม่ติดสถานะระหว่างร่ายสกิล
โอเค
แต่สกิลนี้ก็มีข้อเสียแก่พวกเดียวกัน
อ๋อข้อเสียเนี่ยข้อเสียล่าใหม่ล่าสุดที่จะลงตกกลัวได้เลย
คนมั่นใจว่าสกิลนี้จะไม่ขวางทางเพื่อนที่กำลังหนี ห่างหายไปนานสำหรับแทงค์และในที่สุดฮีโร่ประเภทนี้ก็กลับมาในภาพลักษณ์ของเด็กหนุ่มสำหรับอาตาเขาเป็นแทงค์ที่เน้นการฟื้นเลือด จุดเด่นของเขาคงหนีไม่พ้น Child of the Sea ที่สามารถเก็บกักเลือดไว้เพื่อฟื้นฟูภายหลังได้
สายออฟซี ผมเรียกว่าไอ้ทรายกายเหรอไอ้ขี้อายอ่ะไม่ใช่มันคนละเรื่องแล้วมัน SCP
และทำให้ยื้อชีวิตของตัวเองได้นานพอสมควร สกิลของอาต้าทั้งหมดสามารถทำให้สกิลติดตัวของเขาทำงานได้ เขาสามารถปะทะได้ยาวนานและไล่ล่าด้วย
อ๋อ เข้าใจละแค่เห็นหน้าปกก็รู้แล้วว่าจะเป็นตัว
Wave Walking สุดปั่นป่วน สกิลนี้สามารถสร้างความเสียหายไปพร้อมกับเคลื่อนที่ได้
อะไรเนี่ย ว้าวปุ๊บ โอ้
จึงเหมาะกับการล้วงและยื้อชีวิตในบางจังหวะ
มาเลยมันคือ เป็นไป
นอกจากนี้อาต้ายังสามารถสร้างซีซีแก่ศัตรูเป็นกลุ่มได้ด้วยสกิล Sea Anchor ลากพวกเขากลับมาหากพวกเขาหนี
นี่ผมมีเนาะผมว่ามันโหดเนี่ย
หรือจะใช้ลากตัวเองหนีออกมาก็ยังได้เช่นกัน ในจังหวะที่ไม่ต้องการให้ศัตรูหนี
เนี่ยไอตัวนี้แหละที่เขาดึงไงไม่ตัวนี้แหละที่มัน
ให้ใช้ Ghost Ship ขวางทางพวกเขาไว้ สกิลนี้ป่วนมากหากใช้ถูกจังหวะ เพราะจะทำให้ศัตรูที่ไม่มีสกิลหนีแทบไม่มีโอกาสรอดชีวิตได้เลย และยังสามารถใช้คอมโบกับ Sea Anchor เพื่อ stun ศัตรูได้อีกด้วย
ใครเจอตัวนี้แนะนำนะฮะหนีไม่ทัน
ที่นี่มีกัปตันแค่คนเดียว และคนคนนั้นก็คือข้านี่ไงล่ะ อย่าลืมกดติดต เพื่อชมวิดีโอใหม่และ
อันนี้คลิปของกานีน่าเป็นคลิปของ
ไลฟ์สดก่อนใคร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นคลิปของช่อง ROV นะไปเชิญหาได้เลยเนาะก็เป็นช่องของคลิปของ GM ROV เนาะก็ ส่วนมากเนี่ยผมติดเกม ROV แล้วผมนะก็ เมื่อเช้านี่เล่นไปปุ๊บอะผมเริ่มจะติด ROV มากเกินไปเพราะผมมีตัวละครนะฮะคือ มีตัวละครฟรีอะ แค่ตัวละครฟรีนี่ติดแล้วก็ไปฟังเสียงที่ไม่มีเสียงผมพากย์นะกันนะก็กดเพิ่มเสียงแล้วไม่มีเสียงผมพากย์นะครับผมนะไปดูได้เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้เรามาพบกับอาตาฮีโร่ประเภทแทง สกิลติดตัว Child of the Sea จดจำความเสียหายที่ได้รับไว้ 7 วินาที และในช่วงเวลาดังกล่าว หากอาตาโจมตีได้รับ HP คืน 50%ต่อการสร้างความเสียหายแก่ฮีโร่ และ 25%ต่อ creep เลือดที่จดจำไว้จะค่อยๆ ลดลงหากพ้นช่วงเวลา 7 วินาที นอกจากนี้การโจมตีปกติของอาตาจะเพิ่มความเสียหายตาม Max HP ของเป้าหมาย สกิล Wave Walking เมื่อใช้สกิลจะกระโดดไปยังทิศที่เลือก 2 ครั้ง โดยสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางคันได้ สร้างความเสียหายทางกายภาพทั้ง 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 2 จะทำให้ติด stun ระหว่างกระโดดอาตาจะไม่ติดสถานะผิดปกติ ซึ่งจะเห็นผลดีมากหากกดใช้ในจังหวะเดียวกับที่ศัตรูจ่ายสกิล CC โดดให้ดีระวังครูตีนะครับ สกิล Sea Anchor เมื่อใช้สกิลจะเหวี่ยงสมอไปยังทิศที่เลือก สร้างความเสียหายทางกายภาพ และทำให้ศัตรูติด slow พร้อมทั้งดึงศัตรูเข้ามาเล็กน้อย หากใช้สกิลใส่สิ่งกีดขวางจะพุ่งเข้าหาสิ่งกีดขวาง พร้อมทั้งทำให้ศัตรูที่อยู่ในทิศทางโดนดันและติด stun การใช้สกิลนี้สามารถเล็งที่สิ่งกีดขวางหรือกำแพงเพื่อล่นระยะในทิศที่กำลังจะไปได้ด้วย เหวี่ยงสมอโหดเสมอ Ultimate Skill Ghost Ship เมื่อใช้สกิลจะเรียกซากเรือขึ้นมากีดขวาง สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่โดน อาตาจะไม่ติดสถานะระหว่างร่ายสกิล แต่สกิลนี้ก็มีข้อเสียแก่พวกเดียวกัน ควรมั่นใจว่าสกิลนี้จะไม่ขวางทางเพื่อนที่กำลังหนี ห่างหายไปนานสำหรับแทงค์และในที่สุดฮีโร่ประเภทนี้ก็กลับมาในภาพลักษณ์ของเด็กหนุ่มสำหรับอาตาเขาเป็นแทงค์ที่เน้นการฟื้นเลือด จุดเด่นของเขาคงหนีไม่พ้น Child of the Sea ที่สามารถเก็บกักเลือดไว้เพื่อฟื้นฟูภายหลังได้ และทำให้ยื้อชีวิตของตัวเองได้นานพอสมควร สกิลของอาตาทั้งหมดสามารถทำให้สกิลติดตัวของเขาทำงานได้ เขาสามารถปะทะได้ยาวนานและไล่ล่าด้วย Wave Walking สุดปั่นป่วน สกิลนี้สามารถสร้างความเสียหายไปพร้อมกับเคลื่อนที่ได้ จึงเหมาะกับการล้วงและยื้อชีวิตในบางจังหวะ นอกจากนี้อาตายังสามารถสร้าง CC แก่ศัตรูเป็นกลุ่มได้ด้วยสกิล Sea Anchor ลากพวกเขากลับมาหากพวกเขาหนี หรือจะใช้ลากตัวเองหนีออกมาก็ยังได้เช่นกัน ในจังหวะที่ไม่ต้องการให้ศัตรูหนี ให้ใช้ Ghost Ship ขวางทางพวกเขาไว้ สกิลนี้ป่วนมากหากใช้ถูกจังหวะ เพราะจะทำให้ศัตรูที่ไม่มีสกิลหนีแทบไม่มีโอกาสรอดชีวิตได้เลย และยังสามารถใช้คอมโบกับ Sea Anchor เพื่อ stun ศัตรูได้อีกด้วย ที่นี่มีกัปตันแค่คนเดียว และคนคนนั้นก็คือข้านี่ไงล่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมวิดีโอใหม่และไลฟ์สดก่อนใคร
คนนี้ฮะเจ้า ไอ้บูก้านั้นก็เอาบูก้าอะไรเรียกกัปตันแจ็คอะไรก็ไม่รู้ฮะกัปตันแจ็คสไปเดอร์มังกี้สไปเดอร์แมนนะเรียกไปเลยนะก็หรือว่าผมต้องเรียกว่า เด็กน้อยโจรสลัดมันดูธรรมดาใช่ไหมเด็กน้อยเดอะคลาเครมแล้วก็ มันดูแบบโจรสลัดไหมเด็กน้อยสมบัติ เรื่องเด็กน้อยขาขึ้นไหมเนี่ยฮะผมไม่ใช่ปลาหมึกนะ แต่ว่ามันมีเป็นหนวดปลาหมึกแล้วก็มีเรือมีหนวดปลาหมึกอ่ะผมขอเรียกว่าเดอะคลาเครมแล้วกันนะ เด็กน้อยเดอะคลาเครมโจรสลัด มันจะเข้าแต่หน้าตาหน่อยนะเพราะว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนพี่แจ็คเลยอะ กัปตันแจ็คกับเบลเลอร์ ดิ ก็เป็นความสามารถของฮีโร่ตัวใหม่นะใครอยากล่าไปซื้อได้เลยนะก็ เสียตังค์นะก็มันมี ซื้อเหรียญแล้วก็ซื้อคูปองเนาะไอ้คูปองนี่มาจากไหนต้องเติมนะครับผมนะก็ เป็นฮีโร่ที่ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ให้ศัตรูหนีถ้าเกิดผมมีปุ๊บมาปุ๊บมันตายเลย แต่ว่าผมชอบเล่นตัวละครที่มันตีแรงๆนะไอ้ตัวที่มันตีเบาๆนี่ผมไม่เอาไม่เอารับไม่ได้นะก็เอาออกจบออกเลย ก็ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับคลิป ROV นั่นเองครับผมนะก็ SCP เราค่อยทำนะคะนะก็ช่วงนี้ SCP นี่ผมไม่ค่อยได้ยุ่งเท่าไหร่นะเพราะว่า เสียเวลานะก็หา อันไหนไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่นะก็มาทำ ROV เองแล้วก็ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะก็กดไลค์ด้วยผมนะสำหรับเยอะๆใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกกดไลค์ด้วยผมนะเพื่อกำลังใจให้ผม เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปไปเรื่อยๆผมสำหรับเกม ROV นั่นเองครับผมนะก็ ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่11 เพิ่งเล่นเนี่ยเพิ่งเล่นมันถึง11เลยนะก็ได้ฮีโร่อย่างเนี้ย ได้ครับผมนะก็ทั้งเกมนะนี่จะเหมือน Free Fire ที่เราเข้าเกมแล้วกันนี่หน้า Free Fire เนาะ กันนี่หน้า Free Fire จะมีโลโก้แบบนี้แล้วก็ ROV เนาะแล้วก็ Speed Drifter จะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ เขาเรียกว่าไอเกม เกมอะไรวะ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ Call of Duty Mobile ใช่ไหมเนี่ย คิดได้ละ Call of Duty Mobile เนาะก็เกมนั้นอะที่เป็นบริษัท Garena เหมือนกัน โอเค มีเกมอื่นที่แบบทำ Garena เยอะๆเนาะก็ อย่าให้เอามีตัวละครที่โหดๆได้ไหมเนี่ย ผมไม่เล่นมาแล้วผมปวดรุนแบนว่ะ แม่งโหดปุ๊บ คือตั้งแต่ของที่เราไปซื้อมาไอ้แล้วก็ ฮีโร่ตัวนั้นมันดีแล้วก็ใช้แบบเหมือนดีอ่ะเหมือนหล่อนะเหมือนหล่อ คือ เคยเจอโปรไหมเคยเจอนะก็ มันฆ่า25 คิวเลยผมเคยฆ่าแบบ25 คิวนะก็ ผมต้องบอกช่องเขาให้หนูว่าเป็นช่องของ Garena ROV นะครับผมนะก็นี่แป๊บนึงนะ Garena ROV นะผมเราเขียนตรงนี้เลย Garena ROV ตอนมีช่องนี้เป็นโลโก้ ROV นะมันเก่ายังไงนะ ก็ทำทุกปี 2016 เหมือนกันเพราะว่าเขาเพิ่มผลิตไง อันนี้เพิ่มผลิตนะก็เพิ่มผลิตนะก็ เนี่ย ข้อดีของชุมชนสามารถโพสต์รูปภาพต่างๆได้เนาะใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาพาคลิปใหม่ๆของผมสวัสดีบ๊ายบายไปกดติดตามช่อง ROV ด้วยนะครับไปเพื่อกำลังใจให้ จะหน้าของ GM อ่ะเรือเป็นแบบ เนี่ยพวก GM โห นี่เป็นช่องของ GM เลยฮะเป็นระดับ GM เลยเนาะก็เป็นช่อง ROV นะก็เลยกับไปดีใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนมาพาคลิปใหม่ๆของผมสวัสดีบ๊ายบาย